มาแล้วทุกคนมาวันนี้เรามาเปิดไอเดียใหม่มั่ง วิธีเบื้องหลังของคนที่เขาบอกว่าเราสบาย ดูนี่นะต้องมาล้างจานแบบทุกวันอ่ะแบบกองพะเนินเลยทุกคน <laughs> เมื่อเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างจานด้วยนี่ ขยันขยันมากขยันมาก เบื้องหลังของคนที่บอกว่าเราไม่ทำอะไร แต่ความเป็นจริงแล้วนะโหต้องกวาดบ้านล้างจานถูบ้านซักผ้าตากผ้าแล้วก็ยังทำกับข้าวแล้วก็ยังต้องหาเงินยังต้องขายของอีกต่างหาก แถมยังต้องเข้าสวนแต่ดีนะ ตอนนี้คืองานสวนเราทำเสร็จไว้หมดแล้ว พอเราทำงานสวนเสร็จไว้หมด อันนี้เราก็แค่เหลืองานสวนแล้วก็ปีกๆเบาๆบางๆลงไปบ้างเราก็จะแค่จ้างเขามาทำตัดหญ้าเฉยๆเอง นี่เลยนี่คือเบื้องหลัง ของทุกคนที่คิดว่าเราสบายมาก <laughs> ไหน ขอบคุณค่ะ เฮ้เรามาโชว์สเต็ปนี้กันบ้าง เป็นไงเป็นไง เหนื่อยแบบหมดแรงอะ <laughs> ล้างจานกันต่อเดี๋ยวล้างจานเสร็จปุ๊บเราต้องไปอาบน้ำแล้วไปไลฟ์สดขายของกันต่อนะคะ วิถีชีวิต <laughs> ดูให้นะล้างจานล้างชามล้างหม้อ โชว์สเต็ปนี้กันบ้างเบื้องหลัง <laughs> มีหลายคนถามว่าเราอยู่บ้านทำอะไรวะ <laughs> แล้วมีแต่คนบอกว่า สบายมากชีวิตเราสบายมากงานการมันก็ไม่ต้องทำแปลกว่ะไม่ทำงานไม่ทำการแต่มีเงินเนอะมีบ้านอยู่มีรถขี่โอ้ แถมยังต้องเลี้ยงลูกอีกต้อง2 คนหาเงินให้ลูกใช้อะโห แต่เขาบอกว่าเราสบายเนอะงานการก็ไม่ต้องทำ แล้วดูเบื้องหลังของความเป็นจริง <laughs> ล้างจานโชว์กันบ้างเป็นยังไงบ้าง ตอนนั้นคือเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวก็ล้างจานเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำแล้ว แล้วก็จะไปไลฟ์สดขายของอีกช่องหนึ่ง เพราะว่าลูกสาว ไปโรงเรียนแล้ว พอลูกสาวไปโรงเรียนนะเราก็ต้องล้างเอง นะปกติถ้าลูกๆอยู่นะ ก็ลูกสาว ก็มีขายของในช่องมีปักตะกร้าด้วย แล้วก็มีขายของของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ขายของทางอีกช่องนึงขายออนไลน์เหมือนกันนี่แหละค่ะ คือเราสามารถเล่นโทรศัพท์ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราจะนั่งไลฟ์ก็ได้ แต่ว่าอีกช่องนึงคือเราโพสต์ไว้อย่างเดียวเลยพอเราโพสต์เสร็จปุ๊บแล้วเราก็มานั่งไลฟ์นะคะ ก็จะมีเวลาที่จะไลฟ์สดหน่อยนึงส่วนงานสวนหนูก็จะจ้างเขาอย่างเดียวนะเป็นงานจ้างก็คือตัดหญ้า ตัดหญ้าทิ้งก็อยู่ได้เป็นเดือนแหละ เพราะว่าเขาตัดเอี่ยมอยู่ ถ้าลูกสาวยังอยู่ลูกสาวจะเป็นคนกวาดถูบ้านล้างจานส่วนลูกชายจะเป็นคนแต่ตอนนี้ลูกชายโรงเรียนยังไม่เปิดให้ลูกชายกวาดถูบ้านส่วนหนูก็ล้างจานทำกับข้าวอะไรเงี้ยไลฟ์สดแล้วก็ไลฟ์สดขายของที่ดูวันหนึ่งหมดไวมากๆเลยนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมดวันอีกแล้ว ทำนู่นทำนี่นิดเดียวหมดวันอีกแล้ว ล้างจานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราล้างหม้อกันต่อ <laughs> ผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์มีความสุขนะครับสุขของเราใช่ใช่ สวัสดีผู้รับชม197ท่านนะคะผ่านเข้ามาแล้วอย่าลืมขอจงขอใจให้กันบ้างนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันบ้างนะคะเรามาโชว์สเต็ปนี้กันบ้างโชว์แต่สเต็ปทำปลามาดูสเต็ปล้างจานกัน <laughs> สวัสดีผู้รับชม260ท่านนะคะ ล้างจานเสร็จก็ไปอาบน้ำเราไปไลฟ์สดขายของต่อไม่ได้พักเลยนะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยสวัสดีผู้รับชม378ท่านนะคะ นี่สวัสดีผู้รับชม423ท่านค่ะเรามาล้างจานกัน ทุกคนจะมาเป็นกำลังใจให้หนูล้างจานใช่ไหมเนี่ยผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะอย่าลืมเคาะจงเคาะใจให้กันบ้างนะ ก็เดี๋ยวไว้ตอนเย็นว่าจะเผาปลาช่อนแต่หนูไม่แน่ใจว่าวันนี้หนูจะได้ไลฟ์ไหมเพราะเห็นเขาบอกว่าพายุมันเข้าแล้วฝนมันจะตกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เหลือแต่ตอนล้างจานแล้วสวัสดีผู้รับชม300กว่าท่านในตอนนี้นะคะ ใช่ใช่ มาโชว์สเต็ปล้างจานกันไหม มันล้างในบ้านตัวเองไม่ล้างอันนี้ล้างจานบ้านแม่เอามาล้างนอกบ้านไงล้างในบ้านแล้วมันเดี๋ยวมันเปื้อนในบ้านนะคะ ล้างนอกบ้านก็จะมาเลอะนอกบ้านแม่ดี ไม่เลอะหรอกอยู่นอกบ้านอ่ะ เศษอาหารแล้วก็โยนเข้าต้นไม้เลยเพราะว่าใกล้ๆแถวนี้หนูก็ปลูกพวกต้นพงต้นพริกอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยเบื้องหลังของทุกคนที่บอกว่าเราสบายมาก โหชีวิตยังต้องมาล้างจานกวาดถูบ้านอีกนะล้างแบบ ซักผ้าตากผ้าแต่ว่าซักผ้า หนูใช้เครื่องแต่หนูก็ต้องไปตากใช่ปะล่ะแล้วหนูก็ต้องมานั่งไลฟ์สดอีกแล้วก็ต้องไปไลฟ์สดขายของแล้วก็ต้องไปโพสต์ขายของวันนึงอะแต่ละวันอะคือแบบประมาณนี้เลย แต่ถ้าโรงเรียนปิดหนูก็จะสบายหน่อยนึงก็คือเด็กๆจะช่วยลูกสาวกับลูกชายช่วยเพราะลูกชายมีหน้าที่แค่ตากผ้าอะไรเงี้ยแต่ลูกสาวจะกวาดถูบ้านแล้วก็ล้างจาน โอ้โห ทำงานมาช่วยหนูล้างหน่อยเถอะ ล้างจานล้างหม้อล้างหม้อก็ไม่ได้ขัดเลย เพราะขัด ขัดเลยขัดเลย ขัดขัดขัดเกาๆให้ออกสักนิดนึง โอ้ยค่ะนนทบุรีอยู่แค่นี้เองขี่รถประมาณ3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ3 ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วหนูก็เคยไปเรื่อยเหมือนกันไปถ้าหนูวิ่งเข้ากรุงเทพนะหนูก็จะวิ่งบางทีหนูก็จะวิ่งเส้นนั้นแหละวิ่งเส้นนครปฐมนนทบุรีอะไรอย่างเงี้ย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้ความจริงแล้วเดี๋ยวล้างจานเสร็จแล้วเราค่อยเดี๋ยวหนูก็จะไปอาบน้ำแล้วแล้วหนูจะไปเปิดอีกช่องหนึ่ง โอ้ยอยู่แครายไม่ไกลหรอกไม่ไกลหรอก เออหมดแรง <laughs> เลยล้างสิ่งสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเย็นนะคะทุกๆคนเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะตามไปตามไปอีกช่องนะคะเดี๋ยวหนูจะไปไลฟ์สดขายของในช่องนั้นไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะติดตามไว้นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้หนูล้างจานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวหนูจะไปอีกอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวหนูจะไปไลฟ์อีกช่องหนึ่ง หมดแรงมากสวัสดีผู้ติดตามใหม่นะคะตอนนี้จะจบแล้วไลฟ์แล้วสามารถกดติดตามกันไว้ได้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวเย็นนี้ดูก่อนว่าฝนจะตกไหมแต่ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะไลฟ์ต้องดูบรรยากาศอีกทีนึงอะค่ะเพราะว่ามัน เมื่อวานก็ดูเหมือนมีแววจะตกเหมือนกันไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายค่ะ เหนื่อยมากหมดแรงแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ